สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับสวัสดีเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับพอดีว่าวันนี้ผมเดินทางมา ทำธุระผมก็เลยมา เที่ยวชมนะครับอ่า ตลาดต้นไม้นะครับตลาดอเจ้านะครับที่ ที่นี่นะครับพอดีวันนี้ก็ได้เจอกับอ่าเจนัทนะครับนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ สวยมากเลยนะครับวันนี้นะครับจะพามาดู
ลุ้นปกตินะครับแล้วแต่นะครับบางทีด่างมั่งเผือกมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ ลองดูนะสนใจลองดูได้นะครับ ครับผม นี่ สองหมื่นห้าเท่ากับราคาไข่ไม่ซวกเลย
ต้องให้ต้องให้เจ้าของตลาดดีมาซื้อเลยอุ้ยแล้วต้นนี้ดูราคาอยู่ที่
ค่ะต้นนี้ค่ะ
โอ้ต้องดู
ต้นนี้หนูขายอยู่ที่หนูต้องเปิดทีเจ็ดพันแปดค่ะ
เจ็ดพันแปดอายุครับ สองปีได้ยัง
ปีกว่าๆ
รอโอ้แต่ก็
ไปแล้วบางส่วนนะคะคืออันนี้มันมันก็แตกมาใหม่ๆ
อืมครับท่านผู้ชมครับราคาต้นไม้ที่นี่นะครับก็จะค่อนข้างจะราคาก็ราคาไม่ตึงมากนะครับส่วนที่ ตรงนี้จะเป็นรับประกันว่าของแท้นะครับรับประกันได้เลยซึ่งวันนี้ผมจะมาดูหน้ากากพะโลนะครับจะไปให้นะครับหมวดนะครับ ที่สั่งมานะครับเดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันวันนี้ขอบคุณนะครับเจนัทนะครับ ณัฐพรสายพานวิทยานะครับพานะครับนักข่าวบ้านนอกมาชมนะครับแล้วก็มาเที่ยวแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับพันไม้ด่างต่างๆนะครับก็จะจะมีตั้งแต่บอนสีนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่ะ ตระกูลอ่า ออดิบนะครับหรือว่าจะเป็นพวกคูณหรือว่าจะเป็น นี่ครับ หลากหลายสายพันธุ์เลย นะครับแล้วก็ เนี่ยเขาก็มีขายด้วยน้ำส้มเขาไม่ได้ขายแต่ต้นไม้อ่ะ
ขวดละร้อยครับอร่อยนะ
นะครับ โอ้แล้วอย่างนี้ขายต้นละ
อันนี้ต้นละสองร้อยห้าสิบครับ เป็นบอนกระดาษลุ้นด่างอีกทีหนึ่งครับ
โอ้อย่างก็ไม่ก็ไม่แพงเท่าไหร่ของเราโตแล้วประมาณนี้แหละเอามาขายให้สองร้อยได้ไหม
ถ้าถ้าเอาสองต้นอ่ะได้
มันเป็น บอนกระดาษเขียว
อ่า เป็นด่างครับ มันมีเชื้อด่างอยู่
เป็นชุดไข่ด่าง
เหรอ
แล้วครับ
คือจะไปออกมาตรงนี้มันยังมันยังอายุยังไม่ถึงที่เขาจะด่าง
ใช่ครับ
อ
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าไอ้ชุดที่ว่าเป็น
ืม
ที่ด่างแล้วก็จะมี
ชุดเดียวกันเนี่ยคือด่าง
อ๋อถ้า
นี่ครับ
อยู่แล้ว
แล้วราคา
อันนี้พันห้าครับ
อ๋อคือถ้าด่างแล้วก็คือราคาก็
ใช่ จะอีกราคาหนึ่ง
ด่างแต่น้อยเลย
อันนี้ก็คือเป็นด่างธรรมชาติที่
ใช่
เราไม่ได้มี
อันนี้เราตอนลุ้นด่างอีกทีหนึ่ง
นี่เป็นไข่ชุดเดียวกัน
อืมของของพี่ก็น่าจะเป็นไซส์ไซส์นี้แต่ว่าของเขายัง เอ้าแล้วอย่างนี้มันคนละสายพันธุ์ไหม
อ่าสายพันธุ์เดียวกันครับแต่แค่ว่าเอามาลุ้นอีกทีหนึ่งเฉยๆมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นม็อบม็อบป่า
มี จะมี มันจะมีตัวหนึ่งที่ว่าอ่าเป็นเมาะครับ ครับ แบบนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับอ่าท่านใดที่สงสัยแล้วก็มีข้อสอบถามมาครับวันนี้ผมอยู่กับอ่าเจนัทนะครับคุณณัฐพรสายพานวิทยานะครับซึ่งเราเล่นต้นไม้ด้วยกันแล้วก็ท่านใดที่บอกว่า อยากจะได้นะครับที่ราคาจับต้องได้มาเลยนะครับที่นี่ตลาดอเจ้านะครับตลาดนัดต้นไม้นะครับมีตั้งแต่ราคาหลักร้อย
ใช่
จนถึงหลักหมื่น
หลักสิบก็มี
หลักแสนก็มี
หลักสิบก็มี
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่า
บอนกระดาษด่างครับ
บอนกระดาษด่างอันนี้คือเขาจะด่างตั้งแต่น้อยๆขึ้นมาเลยโผล่ใบออกมาก็
ใช่
ใบไปหนึ่งใบสองก็จะเริ่มด่าง นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ราคาก็ไม่แพงหมวดนะครับหมวดดูนะครับวันนี้ผมมาดูให้แล้วนะครับและอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหม
ใช่ครับ
แต่อันนี้เขายังไม่ แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะด่างไหม
มันยังไม่ออกด่าง ด่างครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ไหนวะ
ด่างเหมือนกัน เหรอ
อย่างเงี้ยครับ เป็นตัวลุ้นด่างเหมือนกันใบแรกมันออกมาเป็นเขียวหมดืเลยครับพอแทงใบสองออกมามันจะมีด่าง
อ ม
แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละต้นมันจะออกมาด่างใบไหนแค่นั้นเอง
อืมครับท่านผู้ชมนะครับมานี่เลยนะครับ นี่คือต้นเล็กแล้วก็ต้นแล้วต้นใหญ่อ่ะต้นใหญ่ของเราที่บ้านมีไหม
มีครับ
ใหญ่ประมาณไหนแค่หัวเข่า เออถ้าต้นใหญ่ขายขายอยู่ที่ราคา
ประมาณ
จะเอาที่แบบว่ายังไม่ ยังไม่ด่างอ่ะ
อะไรนะครับ
ที่ประมาณทักหัวเข่าอ่ะมีไหม
ประมาณหัวเข่า
เออหรือว่าศอกนึงอ่ะ
มีเนี่ยครับ
เออทั้งด่างและไม่ด่างพอดีว่าเพื่อนพี่อ่ะเขาย้ายเข้ามาเขาจะซื้อ
แบบด่าง ถ้าที่บ้าน
ซื้อไปให้เจ้านาย แล้วแล้วไม่เอามาโชว์บางต้นที่ว่าให้โตโตสักประมาณนี้เคลื่อนย้ายอืมใช่ใช่เข้าใจ
มัน ต้นมันใหญ่ เลยไม่ได้เอามา
แล้วถ้าเกิดจะไปดูที่บ้านล่ะ
ได้ครับ
ได้ไหมอยู่อยู่แถวไหน
ได้ นัดได้เลย
ไม่พอดีผมเป็นเพื่อนกันนัดนี่แหละ
อ๋อได้
ก็คือจะพอดีว่าเป็นนักข่าวแต่ว่าพี่จะมาปากช่องได้อาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง
อ๋อ ได้ครับถ้าสนใจไปดูที่บ้านก็ได้ครับ
พอดังนั้นก็จะเดินทางต่างจังหวัดพอดีว่า เพื่อนเขาย้ายมาเขาจะซื้อไปให้เจ้านาย
ได้
ก็เลยว่าวันนี้ให้มาดู
อ่าบ้านก็อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยค่ะ
เหรอ
อยู่ในซอยเกษตรเนี่ย
ก่อน
คือเขาอยากได้จะ
ค่ะ หมู่บ้านโป่งประทุนเนี่ยครับ
โตนี่สักนิดหนึ่งอ่ะ แล้วนี่ก็เราเพาะเอง
พ่อเองครับ
โอ้เก่งอ่ะจบเกษตรมาหรือเปล่า
ไม่ได้จบค่ะ
เหรอ
ก็โควิดนี่แหละค่ะทำให้เราต้องหาความรู้
อืม แล้วกลุ่มพวกนั้นล่ะพวกอ่าพวกบอลดำบอลอะไรพวกนั้นเราไม่
บอลดำบอลดำ
ไม่ได้เพาะเหรอแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันเริ่มเยอะเนาะราคามันเริ่ม drop ลงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
พวกบอนกระดาษอะไรพวกนั้นน่ะเพราะอีกอย่างนึง
ไอ้ตรงกลางไม่ต้องหยิบอะไรตรงกลางนี่ค่ะคืออะไร
เหมือนกลุ่มพวก เหมือนพวกสาวน้อยสายปะแป้งพญาเสือโคร่งในกลุ่มพวกนั้นเลยนะมันคือนี่นี่นี่ไอตัวเนี้ย
อันไหนเอ่ย อัญมณีขาว
โอ้ ราคาอยู่ที่
อัญมณีขาว
อ๋อ
บ้านเออยู่
ตรงโป่งประทุน
อืม
ใช่ค่ะ
ต้นนี้ราคาอยู่ที่
สาม
หน้า
ต้นนี้ราคาอยู่ที่
มาอัญมณีขาวเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ร้อยอันนี้ร้อยหกสิบ
ราคาอยู่ที่ โอ้ก็ไม่แพงอะเนาะก็คือว่าผมชอบตรงที่ว่าตลาดนัดต้นไม้ที่เนี่ยคือเขา
ใช่ใช่
ราคาคือคนที่มาเนี่ย
ติดกับ
ต้นยี่สิบ
เนี่ยยี่สิบบาท
ใช่ ยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้ ท่านผู้ชมนะครับดูนะครับวันนี้ผมมารีวิวอ่าราคาให้ดูนะครับนี่คือยี่สิบบาท นะครับวันนี้ผมผมโดดข่าวมาเพื่อมาดูต้นไม้ให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะเลยนะครับนี่คือบอนสี
ร้อยยี่สิบเนาะ
นะครับ
เอาเลยเนาะ
เจ้าของก็ใจดีอ่ะร้อยยี่สิบ อ๋อแต่ราคาต้นต้นนี้ก็อยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทก็ไม่แพงนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยแล้วกระถางใหญ่เนี่ย
ใช่ค่ะนี่นี่
อ๋อกลุ่มนี้จะเป็น
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ราคายี่สิบบาท
โกศลยี่สิบ
นะครับต้นโกศลนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้มงคลแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มบอนสีแล้วก็ นะครับกลุ่มนี้ก็จะราคาตึงขึ้นมานิดนึงเนื่องจากว่าเขาจะเป็นอาตระกูลด่าง
อันนี้เหรอ
นะครับ
ไข่ ไข่เขา คือปลูกต้นใหญ่
อืม
แล้วเขาก็จะมีไข่ แล้วก็เอาไข่มาเพาะ จ้ะ
ไข่แบบไหนลูกเขาไม่ใช่เหรอ
อ่าเขาเขาเรียกเขาเรียกเป็น
เป็น
เป็นลูกๆอะค่ะเป็นแต่เขาเรียกไข่
เออเขานั่นแหละเพราะพวกนี้เขาจะไม่ออกเป็นไหลนะครับพอของผมอ่ะมันจะออกมาเป็นลูกหลุดออกมาให้เห็นเลย
จะหลายใบนะตัวเอง
ไอ้ตัวนี้ราคาอยู่ที่
นี่ค่ะห้าใช่ไหมคะ
ห้าพันเก้า
โอ้ครับท่านผู้ชมครับนะครับอยากให้มาอยากให้มาเที่ยวและอยากให้มาดูสำหรับขั้นขอให้เป็นคนที่รักต้นไม้จริงๆนะครับที่นี่ราคาต่อรองกันได้แล้วก็มีตั้งแต่ราคาหลักสิบเลยนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมดูใครจะไปเชื่อนะครับว่า
ห้าพันเก้าค่ะ
นะครับยี่สิบบาท เนี่ยกระถางก็จะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย นะครับท่านผู้ชมดูนะครับผมรีวิวให้ดู นี่คือนะครับบอนสีที่ตลาด นัดต้นไม้อเจ้านะครับของเซียนัทราคายี่สิบบาทที่เจ้าของมาเอง นะครับ นะครับให้มาเลยมีตังร้อยหนึ่งก็มาหาเลือกซื้อให้โอ้นะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับได้มา เมื่อครั้งที่แล้วรีบมาไม่ได้มารีวิวในกลุ่มพวกนี้อันนี้ก็คือเราเพาะเอง ถ้าเขา
เพาะเองหมดเลยครับ
อืม ครับผมยังไงก็แวะมานะครับที่นี่นะครับตลาดนัดต้นไม้อเจ้านะครับอำเภอปากช่องเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจะพามาดูตรงมุมนี้นะครับเนื่องจากว่าสถานที่นะครับเขาจะจัดได้เป็นหมวดเป็นหมู่แล้วก็กลุ่มตรงนี้เขาจะมี นะครับมีนักร้องนะครับมีดนตรีให้ฟังด้วยเนี่ยเห็นไหมซื้อขายกันสดๆเลย นะครับ อืม นะครับมีตั้งแต่หลักสิบเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันบ้างนะครับแล้วก็จะมีเสื้อผ้ามุมนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นของกินเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมชอบบอลบอลดำ นะครับบอลดำในในกลุ่มนี้ก็จะเป็นบอลดำ นะครับบอลกระดาษแต่อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ ที่นี่ก็จะเปิดตั้งแต่บ่ายสามนะครับจนถึง สองทุ่มนี่นี่สักพักเดี๋ยวก็จะเก็บกันละอันนี้ก็คือมาขายของเบ็ดเตล็ดก็มีต้นไม้มาแจมด้วยอันนี้มาขายหรือมาโชว์ ขายด้วยอันนี้ขายราคาอยู่ที่ สองพันและเดีย โอ้ราคาก็ไม่แพงนะครับท่านผู้ชมนะครับนอกจากว่า อูของเขาจะสวยๆทั้งนั้นเลยนอกจากจะมีของใช้เบ็ดเตล็ดไปแล้วก็ยังมีต้นไม้นะครับมานะครับมามาวางไว้นะครับ ให้เพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็ขายด้วย นี่แหละและไอ้ตัวเนี้ย อ่า โอ้อันอันนี้ก็คือเขาจะจะออกเป็นด่างไม่เขียวใช่ไหม โอ้ครับเศรษฐีวินสันจะจะเป็นเศรษฐีวินสันด่างนะครับท่านผู้ชม นะครับ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท นะครับ แวะมาได้เลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่นะครับ ตลาดนัด ต้นไม้อเจ้านะครับอำเภอปากช่อง พอดีว่าวันนี้ผมว่างวันหนึ่งนะครับ ก็เลยมารีวิวให้เสี่ยนัทนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทาง งานบอลลูนที่จังหวัดมหาสารคามต่อ นะครับ แล้วก็จะมีแล้วพวกเก้าอี้นั่งตรงนี้ราคาอยู่ที่ โอ้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับว่าราคาครับผม ราคาจะไม่แพงนะครับ ไหนตรงอยู่ตรงไหน
นางจะเฟ้น
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อกี้เราได้คุยกับทางเสี่ยนัทไปแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาเช็คราคาแป๊บหนึ่ง โอ้ยแล้วตัวนี้ก็สวยๆวันนี้แม่ค้ามากันเยอะเลยครับ <laughs> นะครับ เป็นไงบ้างที่นี่พอขายได้ไหมที่ปากช่อง
ก็ได้อยู่
แล้วปกติอยู่ที่ไหนสวนอยู่ที่ไหน
ผมก็อยู่ปากช่องนี่แหละ
เหรอ โอ้อันนี้ก็คือเสี่ยนัทเขาไม่เก็บเขาไม่เก็บกระตังใช่ไหมค่าที่ คือขายได้ไม่ได้ก็คือเราก็มาพักผ่อนมาเที่ยวมาโชว์ด้วยอุ้ยนะครับ นี่คือความน่ารักของนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดต้นไม้อเจ้านะครับท่านผู้ชมตรงนู้นก็นะครับ คุณณัฐพรสายพานวิทยาเมื่อคืนเราได้คุยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม นะครับโอ้ยต้นต้นนี้ก็ต้นนี้ราคาอยู่ที่
สามสิบเคครับ
ราคาอยู่ที่
สามสิบเคครับ
เนี่ย กี่ปีอายุเขา
อ๋อมันมันหลายปีอันนี้มัน ประมาณยอดยอดเอง
เหรอ
ครับที่โลหูช้างครับ
อืมนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาแวะแล้ว แล้วร้านเนี้ยเขาขายต้นไม้ด้วย เหรอแล้วก็ขายกาแฟด้วย แล้วเป็นยังไงบ้างพอช่วงนี้
ช่วงนี้ก็พอได้ค่ะ
พอได้ไหม ก็คือแล้วต้นไม้นี่ของใคร
ของหนูเองหนูปลูกเอง
เหรอแล้วกาแฟอ่ะ
กาแฟก็ของหนูเอง
อ้าวแล้วทีนี้เราอย่างเรา ขายกาแฟเนี่ย
คุณปลูกเองค่ะ <laughs> คุณปลูกค่ะ
คนปลูกอ่ะ ก็ต้องมีสูตร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมุมกาแฟนะครับ ตลาดนัดต้นไม้อเจ้านะครับ เข้ามาเลยแต่อันนี้จะอยู่แถวสุดท้ายนะจะเป็นแถวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะมีทั้งต้นไม้เลยจะเป็นพวกกลุ่มบอนสี แล้วก็นี่เลยโอ้ยไม่กล้าจับของเขาต้นนี้ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่
สองหมื่นเจ็ดค่ะ
อันนี้เราเพาะเองหรือว่าซื้อมา
ใช่ค่ะ
เพาะเองไหม
เพาะเอง
แล้วตอนนี้เขามีลูกออกมาหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่เคยรื้อขายค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่มีขายละ ยังไม่เคยรื้อขาย
เหรอ
ใช่
มันจะ เพราะในเนี้ยเวลาเขาเนี่ยเขาจะหลุดออกมานะเขาจะไม่ติดอย่างบ้านที่บ้านก็ปลูกไว้เหมือนกันทีนี้ว่า
มันจะลุก
จะเอาใช้ใช้พวกเบาๆอ่ะเขาจะออกมาเป็นลูกๆเลย
ใช่
จะพวกนี้จะไม่ใช่เป็นไหลเหมือนกลุ่มบอลพวกนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอันนี้อายุ
เป็นไข่ ตัวนี้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า
ใช่ เอาไว้ตั้งแม่ได้เลย
ก็คือราคาจะแล้วก็คืออายุยังสามารถที่ให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็คือนะครับที่ร้านมุมกาแฟนะครับท่านผู้ชมตรงนี้มาที่มาซื้อก็คือเขายืนต้นได้แล้ว
ใช่
แล้วก็เอาไปก็จะสามารถดูแลได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแบบถ้าเกิดเราซื้อแบบเบี้ยละเบี้ยเล็กเกินไปบางครั้งคนที่แบบ
สามารถตั้งแม่ได้เลย
ไม่มีเวลาดูแลเท่าไหร่เนี่ยต้นไม้เขาอาจจะบวบช้ำหรือเขาจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วราคากลุ่มพวกนี้
ตัวนี้เป็น Black Magic ค่ะ
อ่า อยู่ที่
ราคา แปดสิบบาท
เหรอ
ใช่
นะครับท่านผู้ชมดูนะครับเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวให้เลยวันนี้นะครับ นี่คือ ราคาตั้งแต่หลักสิบอันนี้แปดสิบบาทนะครับ แล้วมาวางต้นละคู่ก็หมื่นสองหมื่นเขาจะมองไหมนี่นะครับ ที่ร้านมุมกาแฟแวะมาได้เลยนะครับแปดสิบบาท รอแล้วแล้วอันนี้ ก็คือเพาะเอง
ใช่ค่ะ เพาะเองหมดเลย
แล้วปกติใครคนเพาะ
ก็คนไหนมีเวลาก็จะสลับกันดูแล
อืม
ใช่
แล้วพออย่างมาขายที่เนี่ย คืออย่างเจนัทเขาเขาไม่คิดค่าเช่าใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่คิดค่าเช่าค่ะแค่ช่วยค่าไฟ
แล้วพอขายได้ไหมการตอบรับ
ค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรไปถึงอ่ะท่านผู้ชมคนที่รักต้นไม้รู้สึกว่ากระแสต้นไม้ตลาดนัดอเจ้าจะแรงมากเลยนะเพื่อนจาก
เอ่อ
ชลบุรีจากบุรีรัมย์ก็มานะครับพอเขาดูจากที่ที่พี่อาจจะเดินครั้งที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะไปลงหนังสือแล้วก็ จะมาดู กลุ่มพวกนี้เลยโฟกัสไปกลุ่มพวกนี้
ก็อยู่ตรงเนี้ย
มีอะไรอยากจะแนะนำไหมเพราะบางครั้งเขาบอกว่า อย่างซื้อไปเนี่ย บางทีเขาบอกมันไม่ได้เหมือนไอ้ต้นต้นต้นฉบับของจริงอ่ะของปากช่องเราส่วนใหญ่ไม่มีย้อมแมวเนาะ
อ่า อยู่ที่ความชอบด้วย แล้วก็ใส่ใจดูแลเขา
โอ้ อ่าฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ การดูแลของเขานี่คือค่อนข้างที่จะง่าย แดดก็ไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไร คือ ถ้าใบไหนที่จะขาวนี่คือจะให้แดดแค่ครึ่งวัน
แล้วอยากจะฝากอะไรไปถึงท่านเอ่อท่านผู้ชมที่เขาเป็นนักเลี้ยงต้นไม้ใหม่คือเขาเขาคือคือเขาอยากจะเพาะเลี้ยงกันในกลุ่มตระกูลว่านตระกูลบอนสีแล้วก็ตระกูลไม้ด่างเนี่ยเรามีอะไรอยากจะฝากหรือว่าจะแนะนำบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ราคาก็เห็นส่วนมากกระแสก็จะตกใช่ไหมคะ ก็อยากให้แบบ สู้ ๆอะ <chuckles> ก็
อยากอยากแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยากให้ซื้อหรือว่าเอาไปดูแลด้วยด้วยใจรักด้วยใช่ไหมเพราะในส่วนต้นไม้กลุ่มในกลุ่มพวกนี้นะหากเรานะครับหากเราดูแลด้วยใจรักนะครับเขาก็จะเจริญงอกงามอะไรพวกนี้
ใช่ใจรักด้วย ใช่ ใช่ใจเย็นด้วย ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับมุมกาแฟวันนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเดินทางเข้าที่ตลาดปากช่องแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับพบกันที่งานบอลลูนจังหวัดมหาสารคามกับนักข่าวบ้านนอกครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับพันไม้นะครับของแท้เลยไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างนะครับไม้ด่างแล้วก็จะเป็นกลุ่มบอนสีนะครับซึ่งราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้เลยตัวนี้กระถางใหญ่เนี่ยอันนี้ปล่อยทั้งกระถางเลยใช่ไหมหมดนี่เลยใช่ไหมไม่จกหนอจกอะไรขายใช่ไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันเป็นไม้หัวครับ
หรออ๋อ อันนี้ราคาอยู่ที่
กระถางละพันครับ
พันหนึ่งเฮ้ยแค่พันเดียวเนี่ยโอ้ยท่านผู้ชม อันนี้ราคาใกล้เคียงกันไหม
ไม่ครับ อันนี้
อันนี้ก็คือจะอันนี้ราคาจะถูกกว่าหน่อยหนึ่ง อันนี้ราคาอยู่ที่
เก้าพัน
นะครับนะครับหมวดดูนะครับวันนี้ผมมาดูต้นไม้ตามที่หมวดได้ได้ขอให้นักข่าวบ้านนอกได้มามารีวิวนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดให้เลยนะครับราคามีตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักหมื่นเหมือนกันแต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบแล้วก็รักต้นไม้นะครับมีอะไรอยากจะฝากไปถึงนะครับคนที่ เป็นเขาเรียกว่านักเพาะต้นไม้มือใหม่มั้งไหม เออหรือว่าคนที่จะมาเที่ยวเนี่ย
อ๋อ ขอให้อยากให้มาเที่ยวตลาดอเจ้ากันเยอะๆนะครับ มีต้นไม้หลายชนิดหลายอย่าง
มีหลากหลายเลยแล้วราคาก็สามารถจับต้องได้
ใช่
ขอบคุณมากครับผมนะครับนี่ครับท่านผู้ชม พันกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับเรามาดูเบื้องหลังนะครับนะครับของ นะครับพ่อค้าแม่ขายกัน นะครับแล้วก็ นี่ครับคือราคาของเขาจะจับ นะครับแล้วก็ต้นไม้ก็จะสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับแล้วราคา โอ้ราคาก็ไม่แพง โอ้ราคาอันนี้ก็จะ แปดสิบบาท โอ้ราคาก็ราคาอย่างนี้รับได้ไหมพอได้ไหมเนาะ
ได้ได้สวยด้วย
ก็คือแบบอีกอย่างเราก็ซื้อไปแล้วก็เราก็สามารถไปเพาะแล้วก็ไปต่อยอดได้
อ่าพวกนี้มันโตเร็วไง
ใช่
ไม่ถึงเดือนก็เดี๋ยวมันก็สูงละพวกนี้โตเร็ว
อืม นะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ราคาแปดสิบบาทนะครับด่างออกมาคือเขาออกมาก็ด่างมาเลยนะครับคือจะเป็นพันเป็นพันธุ์แท้เลยคือจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของเขา
มันจะเป็นธรรมชาติ
อืม นะครับนี่ก็จะเป็นนะครับในกลุ่มของผู้ค้าหรือก็ผู้ขายต้นไม้นะครับที่อำเภอปากช่องเราแล้วก็ทางกลุ่มของผู้ซื้อเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับนักข่าวบ้านนอกจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับตลาดนัดต้นไม้อเจ้านะครับซึ่งราคามีตั้งแต่หลักสิบบาท
เดี๋ยวพอใบมันใหญ่
นะครับจนถึงหลักร้อยเลยนะครับก็อยากให้มาเที่ยวชมกันนะครับ
เพิ่งใบเดี๋ยวเป็นธรรมชาติมัน
พอเขาพอเขาตั้งต้นได้สักเนี่ยประมาณนี้นะจะออกสวยเพราะใบเขา
เดือนเดือนเดียว
ออกมาใบสามใบสี่อ่ะ
เดือนเดียวก็สูง
เออใช่ครับ
ใช่พวกนี้โตเร็วสวย
อืม
สีเงินสีทองก็จะชัด
นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับการซื้อขายแล้วก็นะครับที่ ตลาดนัดต้นไม้อเจ้านะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้แล้วก็จะเป็นพวกหมวกพวกอะไรนะครับแล้วก็หลากหลายเลยนะครับทางเข้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นอ่าในส่วนของเยื้องกับโรงพยาบาลปากช่องนานาหรือว่าตรงเซเว่นนะครับเดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับด้านหลังก็จะมีสถานที่จอดรถ นะครับจอดรถอ่ะเดี๋ยววันนี้ นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันเต็มๆเลยนะครับเนื่องจากว่าจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับไปเที่ยวงานบอลลูน นะครับวันนี้ผมมาเก็บ